พอเราพูดเรื่องกราฟเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ คือเรื่องจิตวิทยาการเทรด เรื่องกราฟเนี่ยผมว่าผมให้ข้อมูลเยอะแล้วนะวันนี้ จิตวิทยาการเทรด มันจะมีเรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องการทำสมาธิ ถ้าใครอยากฝึกทำสมาธิตอนนี้ก็ไปส่งในห้อง Discord ได้นะ แบบช่วยๆกันเรื่องของห้องทำสมาธิ แต่ถ้าแบบว่า ใครยังไม่เป็นสมาธิเลยอ่ะ ยังไม่รู้จะแบบจะเริ่มนั่งยังไง เพราะว่าเวลาเทรดแล้วเกิดอารมณ์เข้ามา เกิดแบบใจสั่น ถือออเดอร์ไม่ได้ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยังใจสั่นเลยอย่างเงี้ย มันจะ มันเขาเรียกว่า ตัวจิตใจเองอ่ะ มันกำลังมีปัญหาอยู่นะครับ ฉะนั้น ผมอยากให้ทุกคนอ่ะฝึกสมาธิด้วยอะไร ถ้าคุณแบบเปิดใน YouTube อ่ะมันจะมีสอนสมาธิเยอะเลย พานั่งสมาธิ ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที ผมอยากให้เริ่มจากง่ายๆเลยเริ่มจาก ห้า นาทีก่อน แล้วค่อยดีดขึ้นไปเรื่อยๆ ให้อยู่สักประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีในระยะยาวได้จะดีมาก แต่ถ้ายิ่งยิ่งนานยิ่งดีนะ สมาธิ ทีนี้ถ้าใครไปฝึกแล้วรู้สึกไม่โอเค ผมแนะนำเรื่องนึงครับ คือการทำ ฝึกหายใจแบบกล่อง เป็นการทำสมาธิแบบหนึ่ง จะนอนทำก็ได้ จะนั่งทำก็ได้ จะยืนทำก็ได้นะครับ โอเคไหม หายใจแบบกล่องทำยังไงครับ สี่ เจ็ด แปด ทุกคนท่องคำนี้เลย สี่ เจ็ด แปด สี่คืออะไร การหายใจแบบกล่องนะครับ สี่ เจ็ด แปด ไม่ใช่ให้หวยนะ <laughs> ผมไม่ได้ใบ้เลขนะทุกคน หายใจแบบกล่อง ถ้าจำผิดขออภัยด้วย แต่ผมจำได้ว่าคืออันนี้แหละ นะครับ มีวิธีการสอนตรงนี้จะเป็นการฝึกทำสมาธิ เพราะบางคนบอก โอ๊ยโค้ชผมนั่งสมาธิแล้วผมหลับ หลับตาไหม กลัวหลับ ก็ใช้ สี่ เจ็ด แปด ต่อให้หลับตาก็ไม่หลับอ่ะ สี่คืออะไร สี่ สี่วินะครับ เจ็ดวิ แปดวิ สี่วิคือหายใจเข้า อ่าทุกคนลองทำตามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้จบก่อนแล้วค่อยทำตามนะ เจ็ดคืออะไร เจ็ดคือกั้นหายใจครับ แปดคืออะไร แปดวิ แปดวิคือหายใจออกครับ ทำพร้อมกันนะ เดี๋ยวผมจะสอน พาทำนะครับ ถ้าทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆเลย ทำไปเรื่อยๆ แล้วลองจับเวลาดูว่า ทำจนสติคุณไม่ไหวอ่ะ ลองมาดูว่าคุณทำได้นานขนาดไหน อ่ะ สี่วิแรกครับ หายใจเข้า ทำพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ กั้นหายใจเจ็ดวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายใจออกแปดวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หายใจเข้าสี่วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เป็นไงครับทุกคน คนที่ลองทำ ตรงเนี้ยเอาไปฝึกนะครับ ผมเริ่มฝึกสมาธิจากอันนี้แหละ แล้วพอหลังๆผมก็เปิดเพลงหรือเพลงที่แบบ เออ เปิด เปิดเพลงใน YouTube ที่เป็นคลื่นอัลฟาความถี่นะครับ มันจะช่วยทำให้เราเข้าสู่สมาธิได้เร็วขึ้น และทำแบบนี้เราจะไม่หลับ เราจะหลับได้ไงในเมื่อไอ้ตรงเจ็ดวินั้นเรากั้นหายใจอยู่ <laughs> ถ้าคุณหลับตอนกั้นหายใจก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ อย่าโทษผมนะ ถ้ากั้นหายใจเจ็ดวิแล้วหลับได้อย่าโทษผมนะ <laughs> โอเคไหมอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เรื่องนี้สำคัญมาก ใครเอาไปฝึกดูแล้วก็ลองส่งการบ้านกันดูนะครับ ว่านั่งได้นานไหม ยิ่งทำนานยิ่งโอเคนะ โอเคไหมครับ อ่า นี่เรื่องหนึ่ง หรือใครใครมีคำถาม เอ้ย ใครมีไอเดียในการนั่งสมาธิดีๆ ลองส่งเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ เอาเป็นแชร์กันว่าเราได้ทำนะครับ ว่าเราได้ทำ โอ้ อันนี้ work มากเลยโค้ชนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือผมคุยกับเพื่อนผมที่แบบเขาเป็นพระบวชไปห้าพรรษาอะไรเงี้ย เขาบอกว่าถ้าจะได้สมาธิที่เร็วที่สุดและดีที่สุด คือการเดินจงกรม เดินจงกรมนะครับ อันเนี้ยก็เดินจงกรมนั่นแหละ ทุกคนลองไปเปิดใน YouTube ดูว่าเขาสอนเดินจงกรมยังไง ผมลองทำแล้ว work เหมือนกันนะ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีพื้นที่เยอะ ก็กำหนดแค่ระยะแค่สองเมตร เดินไปเดินกลับก็ได้นะครับ เนาะ อันนี้ลองทำดูแล้วกัน แต่ผมชอบการหายใจแบบกล่องมากกว่า เพราะว่าอะไร ก่อนจะนอนผมจะทำทุกรอบเลย นอนลงแล้ว ผมนอนนอนไม่หลับ ปุ๊บปิดไฟทุกอย่าง ผมจะหลับ อ่ะเด็กๆหลับกันแล้ว ผมจะเริ่มทำหายใจแบบกล่องก่อนที่ผมจะนอน ผมจะทำสักประมาณสิบห้านาที ผมก็จะมีเวลาอยู่ที่ตรงปลายเตียงอะนะครับ มีนาฬิกาอยู่ ผมก็จะดูละ แล้วผมก็ทำไปทำไปจนรู้สึกว่าอึดอัดไม่ไหวแล้ว ผมก็ลืมตาขึ้นมาดูนาฬิกา ถ้ามันยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันแป๊บเดียวเองผมจะทำต่อ หรือถ้ามันแบบว่าอ๋อได้เวลาละสิบห้านาทีโดยประมาณผมก็หยุดแล้วก็นอน อ่าอันนี้ก็เป็นทริคอีกทริคหนึ่งที่อยากอยากบอกทุกคนละกัน